เสริมนะครับวันนี้ก็มีความยินดีที่ไปร่วมโครงการสามหมอสามคอนะครับกับ แพทย์ซึ่งมาจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาและ สัตวแพทย์ซึ่งมาจากมูลที่วัดป่าหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนโดยคณะของเรานะครับวันนี้จะเดินทางไปออกหน่วยบริการให้กับประชาชนร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ตำบลบ้องตี้อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีสถานที่ที่ไปออกหน่วยวันนี้นะครับ ไปดำเนินการออกหน่วยที่โรงเรียนบ้องตี้บน
ครับผม นี่ หมอสหเทพผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกก็เป็นทีมสามหมอสามคอ
ครับอันนี้เป็นพยาบาลช่วยใช่ไหมครับ ตัวตัวอะไรบ้างครับ
อ๋อตัววัดสายตา
ผมแพทย์สุเมธประเสริฐดีครับเป็นแพทย์ทั่วไป
แพทย์
หมอนิธิมาค่ะจากสุแพทย์ค่ะ
Of Western Thailand with the mission to save endangered tigers on Tiger Island in the Temple Forest, new home for tigers.
คึกคักดีครับเป็นการออกหน่วยร่วมกับทางจังหวัดเคลื่อนที่ของผู้ว่าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะคึกคักมาหลายหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นขนส่งกศน ก็หลายๆหน่วยงานมาร่วมกันเราก็ถือโอกาสนี้ร่วมกันบริการประชาชนที่มาด้วย
Where rescue tiger
ยังไม่เคยเข้าบ้องตี้เลยเคยผ่านแต่ไม่เคยมาพบพี่น้องขนาดนี้ เหตุเพราะขนาดนั้นยังไม่มีหน้าที่ วันนี้ ถือว่าเป็นโชคดี แล้วก็เรียนด้วยความสัตย์ ความสัตย์จริงว่าดีใจที่ได้มาพบชาวบ้องตี้
สวัสดีครับสามหมอสามคอสามหมอมอบเสื้อสามหมอสามคอ
แล้วผมจะทำไงใส่ทับ
ทีนี้ ผู้ว่าครับเวลาใครถามว่าหัวใจทำไมอยู่ข้างหลัง
หัวใจสีชมพูนะ
ฝากบอกเขาได้เลยครับว่าเราดูแลทุกคนแม้เรามีใจให้คนแม้คนที่อยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่เราแอบรักคนข้างหลังเลย
อันนี้ก็มีส่วน
Wildlife sanctuary, nature's way to live in harmony, where rescue tiger cubs can grow up in safety on their own island. The To hunt and feed at the Tiger Temple, roaming wild and free. At the Tiger Temple, roaming wild and free. Save the life of the jungle, save the living species, save the life of the forest, save the air and trees, save the life of nature, all the plants and creatures, save the lives of tigers, roaming wild and free. People, do you know tigers are dying, falling prey to man? Habitats are gone. If we really try, we can save the tigers. It's not too late if we really care. Not too late if we really care. There's a place of hope called the Tiger Temple, set among the hills of Western Thailand, with the mission to save endangered tigers on Tiger Island in the Temple Forest. New home for tigers in the Temple Forest. It's a wild, wildlife sanctuary, nature's way to live in harmony, where rescue tiger cubs can Grow up in safety on their own island. They learn to hunt and feed at the Tiger Temple, roam and wild and free. It's the wild wildlife sanctuary, nature's way to live in harmony, where rescue tiger cubs can grow up in safety on their own island. They learn to hunt and feed at the Tiger Temple, roaming wild.
วัตถุประสงค์นะครับ นอกจากที่จะให้บริการฟรีแล้ว ก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่า ในขณะนี้โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาได้มีการสร้างตึกร้อยปีสมเด็จญาณสังวรนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระสังฆราช ซึ่งเป็นคนเมืองกาญของเรานะฮะก็ถือโอกาสตรงนี้ประชาสัมพันธ์ท่านว่าเรามีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันทำบุญกุศลร่วมกันนะฮะโดยท่านสามารถที่จะบริจาคทรัพย์สินแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ถือว่าได้มีโอกาสร่วมมือกันในการสร้างบุญกุศลนี้ เพื่อไปซื้อเครื่องมือแพทย์ประจำที่ตึกร้อยปีโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับ
The lives of tigers roam and wild and free. People, do you know tigers are dying, falling prey to man? Habitats are gone. If we really try, we can save the tigers. It's not too late if we really care. Not too late if we really care.
There's a place.
วันนี้ ประสบความสำเร็จการออกหน่วยครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านบ้องตี้นะครับ
ครับ
ก็มีคนสนใจแล้วบริจาคกัน พอสมควร
มากมาย
ยอดก็ได้ สองพันสามร้อยรู้สึกยี่สิบสาม นะครับแจ้ง
อืม อืม
ความจำนงไว้แล้ว
ประสบความสำเร็จอย่างดี
Tigers on Tiger Island in the Temple Forest, new home for tigers in the